สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลป๋าโหมกนะครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2567 นะฮะ วันนี้ก็มีทีเด็ด 4 ตัว 4 คู่มาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะ แต่พิเศษวันนี้นะครับ เป็นวันเปิดสนามบอลยูโรนะครับ ปี 2024 นะครับ ระหว่างเจ้าบ้านเยอรมันนะครับ เจอกับสกอตแลนด์นะฮะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดู 4 ตัว 4 คู่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับก็เสียดายมากนะฮะ 4 ตัวเมื่อวานหน้า YouTube นะครับก็เข้า 2 ตาย 2 นะครับ ตัวที่ 3 เนี่ยจบแค่ลูกเดียวนะครับนะไม่มีสกอร์เพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวที่ 4 เนี่ยท่านผู้ชม ครึ่งแรกเสมอกัน 1-1 นะฮะ ครึ่งหลังมีสกอร์แค่เม็ดเดียวนะครับ จบ 2-1 นะฮะ ก็ตายนะครับว่าขาดเม็ดหนึ่งนะฮะ เพราะสูง 3 ลูกครึ่งนะฮะ เสียดายจริงคู่นี้ป๋าลังเลระหว่างบอลสกอร์สูงแรกกับสูงเต็มเวลานะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงแก้ไม้แก้มือนะครับสำหรับใน YouTube นะฮะ วันนี้มาดูกันว่าจะแก้มือทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ส่วนในกลุ่ม VP นะครับ บอลเต็งเนี่ยขาดทุนนะฮะ แต่บอลสเต็ปแตกอีกแล้วนะครับ บอลเต็ง 9 ตัวก็ ตาย 4 นะครับ เข้า 3 ยก 1 หาร 1 นะครับ ส่วนสเต็ปนะครับก็ อาจจะแตกไม่เต็มนะครับ แต่ก็แตกนะฮะ เข้า 2 ยก 1 นะฮะ ชุดที่ 3 นะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าสเต็ปแตกนะครับ สรุป สถิติของป๋าเนี่ยก็แตกมา 3 วันติดแล้วนะครับ มาดูกันว่าสเต็ปในกลุ่ม VP ป๋าเนี่ยจะแตกกี่วันติดนะฮะ สถิติที่ทำไว้นะครับ ล่าสุดที่เยอะที่สุดก็คือแตก 11 วันติดนะท่านผู้ชมนะณเวลานี้ก็ 3 วันติดแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะแตกกี่วันติดนะฮะ โอเค ดังนั้นเนี่ยใครอยากเข้ามาร่วมลุ้นร่วมทำกำไรกับป๋านะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ทักไลน์มา แอดไลน์มานะครับนะ มาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันในการทำกำไรจากฟุตบอลนะฮะ แล้วก็ ในกลุ่มป๋านะครับ ก็มีกิจกรรมทายผลบอลด้วยนะครับ วันนี้บอลยูโรนะครับ ก็มีกิจกรรมทายผลบอลด้วยนะครับ ทายถูกก็รับเงินรางวัลไปเลยจำนวน 500 บาทนะครับป๋าจัดกิจกรรมทายผลบอลทุกวันท่านผู้ชม ได้ลุ้นทำกำไรจากทีเด็ดของป๋าแล้ว แล้วก็ได้ลุ้นนะครับ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับบอลยูโรด้วยแถมยังได้เงินอีกต่างหากท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยมีแต่ได้กับได้นะครับ สนใจนะครับก็ลองทักไลน์แอดไลน์เข้ามาดูนะครับ ID ไลน์ป๋านะครับ มุมล่างซ้ายมือนะครับ หรือใครไม่สะดวกพิมพ์ ID ไลน์นะครับ ก็สามารถดูที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับป๋าจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ QR code นะครับ ก็สแกนเข้ามาแล้วกันท่านผู้ชม ลองดูนะฮะป๋าก็มีกติกาในการเข้ากลุ่มนะครับ กติกาของป๋าเนี่ยนะครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงท่านแน่นอนนะครับขนหน้าแข้งท่านไม่ร่วงแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะป๋าไม่ได้เก็บเงินค่าเข้ากลุ่มแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่แค่มีกติกาแค่อยากให้ท่านร่วมทำตามกติกาแค่นั้นเองนะฮะท่านผู้ชมนะก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามกติกาการเข้ากลุ่มได้ท่านผู้ชมนะ ก็มาลุ้นกันนะฮะว่าวันนี้เนี่ยสเต็ปจะแตกอีกหรือเปล่าในกลุ่ม VP แล้วก็ บอลเต็งเนี่ยจะทำกำไรอีกหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปดูทีเด็ด4ตัว4คู่กันเลยครับผม มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกสิงคโปร์ลีกนะฮะระหว่างโฮกัง ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เกลัง เอฟซี นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 18:45 น.นะครับคือ 6 โมงเย็นนะครับ 6:45 น.ท่านผู้ชมตามเวลาบ้านเราเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะฮะเคยเจอกันมาหลายนัดนะครับแต่ป๋าขออนุญาตดู4นัดล่าสุดแล้วกันท่านผู้ชม4นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะครับเป็นทางด้าน หัวกังนะครับเอาชนะ3นัดแล้วก็เกลังนะครับเอาชนะ1นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา3นัดต่ำ1นัดนะครับแล้วก็สูงแรกทั้ง4นัดเลยท่านผู้ชม ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างหัวกังยูไนเต็ดนะครับ5นัดล่าสุดก็ไม่เคยชนะใครเลยนะฮะแพ้4เสมอ1นะครับแล้วก็ไม่เคยกินเดิมพันเลยนะฮะท่านผู้ชม เป็นบอลสกอร์สูง1นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ4นัดโอ้โหต่ำลิ่วเลยคู่นี้นะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเกลังนะฮะ5นัดล่าสุดก็ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับกินเดิมพัน3เสียเดิมพัน2นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดนะครับแล้วก็สูงแรกทั้ง5นัดเลยท่านผู้ชม คู่นี้เนี่ยรู้สึกว่า head to head นะครับกับ ผลงานของทีมเยือนเนี่ยนะครับจะพอไปวัดไปวาเกี่ยวกับบอลสกอร์สูงได้อยู่แต่ว่า ฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างหัวกังเนี่ยโอ้โหต่ำลิ่วเลยท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องของราคาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม โอเคคู่นี้ก็ประมาณนี้นะฮะแฮนดิแคปนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำใน rate ราคา3ลูกครึ่งเนี่ยสำหรับสิงคโปร์ลีกเนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่เกินเกณฑ์เหมือนกันนะฮะ สิงคโปร์เนี่ยจะเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างสูงท่านผู้ชมแฮนดิแคปใน rate ราคาครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่3ลูกถึง3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะฮะราคามันไหลไปถึง3ลูกครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ตามตำราตามเทคนิคของป๋าเนี่ยนะครับถ้าเจอ บอลที่มันเป็นสัดส่วนบอลสูงๆแล้วยังไว้ใจสูงเต็มเวลาไม่ได้เนี่ยป๋าก็ขอแนะนำให้ไปสูงแรกแล้วกันนะฮะคู่นี้ป๋าก็มองว่าสูงเต็มเวลาก็น่าสนใจน่าลุ้นน่าวัดเหมือนกันนะฮะอันนี้แก็บครึ่งลูกสูงต่ำ3ลูกครึ่งเนี่ยก็น่าลุ้นน่าวัดไปที่บอลสกอร์สูงเต็มเวลานะแต่ป๋าดูองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยป๋าคิดว่า อีกหนึ่งหน้าที่มันน่าลุ้นน่าเล่นมากกว่าสูงเต็มเวลาก็คือสูงแรกท่านผู้ชมดังนั้นคู่นี้ป๋าขออนุญาตวัดสูงแรกแล้วกันเพราะว่าเป็นบอลเย็นเนาะบอลเย็นน่ะเล่นสูงแรกอาจจะมันนะฮะบอลช่วง5 โมง6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยเล่นสูงแรกอาจจะมันอย่างน้อยเนี่ยเราได้กำไรสูงแรกนะฮะไม่ต้องรอให้จบเกมก็สามารถเอาไปต่อบอลดึกได้นะครับเอากำไรไปต่อบอลดึกได้ดังนั้นคู่นี้นะครับระหว่างโฮกัง ยูไนเต็ดนะครับเจอกับเลกังนะฮะ เกลังพูดผิดไม่ใช่ท่านผู้ชมเกลัง FC นะครับ ป๋าให้สูงแรกนะครับในเรทราคาลูกครึ่งครับจัดไปตัวแรกครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่2ตัวที่2นะครับในศึกไชน่าซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่างเทียนจินไทเกอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงนะฮะก่อนที่จะมาดูเรทราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาหลายนัดนะครับแต่ป๋าขออนุญาตดู3นัดล่าสุดแล้วกันท่านผู้ชมในปี 2023 นะครับ ในปี 2024 เนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยนะฮะเจอกันล่าสุดในปี 2023 นะครับเป็นทางด้านเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับเอาชนะมา1นัดนะฮะแล้วก็เสมอกัน2นัดเป็นบอลสกอร์สูง1นัดเป็นบอลสกอร์ต่ำ2นัดนะฮะสูงแรกก็เหมือนกันเลยท่านผู้ชม มาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดนะฮะของเจ้าบ้านอย่าง เทียนจินไทเกอร์นะครับก็ฟอร์มดีนะฮะชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับกินเดิม 1,400 เสียเดิม 1,100นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา3นัดต่ำ2นัดนะครับสูงแรก4นัดต่ำ1นัดนะฮะ ส่วนฟอร์ม5นัดล่าสุดนะครับของทีมผู้มาเยือนอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับโอ้โหฟอร์มดีจัดเลยนะฮะไม่เคยแพ้ไม่เคยเสมอนะครับชนะ5นัดรวดเลยนะฮะกินเดิมพัน3นัดเสียเดิมพัน2นัดนะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา4นัดต่ำ1นัดแล้วก็สูงแรก4นัดต่ำ1นัดเหมือนกันท่านผู้ชม คู่นี้นะครับhead to head เนี่ยนะครับยังไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่ามีแนวโน้มมีโอกาสนะครับเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะฮะมาดูว่านัดล่าสุดในปี 2024 เนี่ยจะสูงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2023 เนี่ย รู้สึกว่าจะต่ำซะมากกว่าสูงนะฮะดังนั้นเนี่ยมาดูว่าในปี 2024 เนี่ยจะสูงหรือเปล่านะครับฟอร์มแบบนี้นะฮะไปดูเรื่องของราคากันหน่อยนะครับ ราคาคู่นี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม มีราคาแวบๆว่าเป็น3ลูกครึ่งนะถ้า ราคาเนี่ยมันไหลไป3ลูกครึ่งทุกราคาเนี่ยน่าลุ้นน่าวัดมากๆนะครับแต่มาดูราคานี้ก่อนท่านผู้ชม ฮันนี่แคปนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งยกราคาลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่3ลูกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นมาเป็น3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับยกราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม ตามตำราตามสัดส่วนบอลเนี่ยนะครับ แฮนดิแคปนะครับในลีกไชน่าซุปเปอร์ลีกเนี่ยนะครับแฮนดิแคปใน rate ราคาลูกครึ่งเนี่ยนะฮะสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 3 ลูกถึง 3 ลูกควบ ถามว่าราคา 3 ลูกควบเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ไหมมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ซะทีเดียวนะครับมันต้อง 3 ลูกครึ่งนะครับถึงว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ชัดเจนนะฮะแต่ราคานี้นะครับก็พอวัดพอเหวี่ยงได้นะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าดูจากสถิติ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะฮะแล้วก็มันเป็นราคาที่ไหลขึ้นแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เอาเป็นว่าใครยังไม่ชัวร์นะครับก็รอนะฮะรอให้ราคาเนี่ยมันไหลขึ้นไปเป็น 3 ลูกครึ่งแล้วกันแต่ถ้าใครที่ไม่อยากรออยากวัดนะครับก็วัดได้วันนี้ป๋าก็วัดเหมือนกันคู่นี้นะฮะป๋าก็คิดว่า 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งเนี่ยนะครับน่าลุ้นน่าวัดในคู่นี้เหมือนกันนะฮะป๋าคิดว่า 3 เม็ดยืนพื้นนะฮะลุ้นเม็ดที่ 4 กินเต็มท่านผู้ชมนะฮะระหว่างเทียนจินไทเกอร์นะครับเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สูงใน rate ราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งจัดไปตัวที่ 2 ครับผม มาต่อกันด้วยคู่ที่ 3 ตัวที่ 3 นะครับในศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับระหว่างนิวยอร์กซิตี้ FC นะฮะโอ้โหจะซิตี้หรือจะ FC เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่านิวยอร์กซิตี้แล้วกันท่านผู้ชมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคลัมบัส ครูนะครับคู่นี้เตะเวลา 6 โมงเช้านะฮะ 6 โมงครึ่งนะครับตอนช่วงเช้านะครับ ก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head ก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชม คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดจริงๆเนี่ยนะครับมีแค่ 2 นัดนะครับในปี 2023 นะครับ 2024 ล่าสุดเนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับเจอกันนัดนี้นัดแรกในปี 2024 นะฮะ ในปี 2023 2 นัดล่าสุดนะครับก็เสมอกันมาทั้ง 2 นัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสกอร์ต่ำทั้ง 2 นัดเลยท่านผู้ชม <coughs> มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันบ้างนะฮะ นิวยอร์ก FC นะครับฟอร์มดีมากนะครับ 5 นัดล่าสุดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 5 นัดกินเดิมพัน 5 นัดนะครับแล้วก็เป็นบอลสูงเต็มเวลา 4 นัดต่ำ 1 นัดนะครับโอ้ฟอร์มดีจัดเลยนะฮะ ส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างโคลัมบัส ครูนะครับ 5 นัดล่าสุดก็ชนะ 3 นะครับแพ้ 2 กินเดิมพัน 3 เสียเดิมพัน 2นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา 4 นัดต่ำ 1 นัดนะครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยถือว่ามีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะเพราะว่า 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่ก็สูง 4 นัดต่ำ 1 นัดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยก็น่าลุ้นน่าวัดไปที่บอลสกอร์สูงแต่ว่าต้องไปดูราคากันว่าราคาเนี่ยมันจะอย่างไรนะฮะ เช็คราคานิดหนึ่งท่านผู้ชม โอเคฮะราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ฮันดิแคปนะครับใน rate ราคาปปนะครับสูงต่ำก็อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ สำหรับลีกเมเจอร์ลีกเนี่ยนะครับก็เป็นลีกที่สัดส่วนบอลก็ค่อนข้างที่สูงเหมือนกันบางวันก็ต่ำบางวันก็สูงนะฮะก็แล้วแต่วันของมันท่านผู้ชมนะฮะแต่ใน rate ราคาปปเนี่ยนะครับมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีหลักตายตัวว่า rate ราคาปปสูงต่ำจะอยู่ที่เท่าไหร่ไม่มีนะฮะแต่ rate ราคาปปเนี่ยบางคู่ก็เปิดมา2ลูกควบบางคู่ก็เปิดมา2ลูกครึ่งนะฮะบางคู่ก็เปิดมา3ลูกแล้วแต่มันนะฮะแต่ใน rate ราคาปปเนี่ยนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยก็สามารถวัดบอลสกอร์สูงได้แล้วท่านผู้ชมดังนั้นคู่เนี่ยนะฮะดูจากสถิติ5นัดล่าสุดแล้วก็ดูจากราคาแบบเนี้ยก็ถือว่าคู่เนี้ยวัดบอลสกอร์สูงได้ป๋าก็เค้นป๋าก็หามาแล้วนะฮะป๋าก็จัดนะฮะทุกลีกทั่วโลกนะฮะที่เป็นบอลสกอร์สูงป๋าก็หามาให้วิเคราะห์หามาให้ทำกำไรนะท่านผู้ชมนะแต่อยู่ที่ว่ามันจะทำกำไรให้เราหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับ นิวยอร์กซิตี้นะครับเจอกับโคลัมบัส ครูนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2ลูกครึ่งควบ3จัดไปตัวที่3ครับผม มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่4นะครับในศึกยูโรปี 2024 นะครับแข่งที่เยอรมันนะครับระหว่างเยอรมนีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสกอตแลนด์นะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณ 2:00 นนะครับเป็นคู่เปิดสนามของบอลยูโรนะฮะก่อนที่จะมาดู rate ราคาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสถิติข้อมูลเชิงลึก Head to Head กันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ คู่นี้นะครับเคยเจอกันในศึกยูโรนะครับนานแล้วนะฮะเมื่อปี 2003 แล้วก็ปี 2015 นะฮะท่านผู้ชมก็ข้าม Head to Head ไปเลยแล้วกันนะฮะมันนานมากแล้วนะครับเกือบ10 ปีแล้วนะฮะ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะครับ5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีเนี่ยก็ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับกินเดิม1,200เสียเดิม1,300นะครับเป็นบอลสกอร์สูงเต็มเวลา2นัดต่ำ3นัดนะครับแล้วก็สูงแรก4นัดต่ำ1นัดนะฮะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดล่าสุดนะครับของทีมผู้มาเยือนอย่างสกอตแลนด์เนี่ยนะฮะก็ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับไม่เคยกินเดิมพันเลยนะฮะแล้วก็เป็นบอลสกอร์สูง 3 นัดต่ำ2นัดนะครับสูงแรกก็เหมือนกันท่านผู้ชมสูง 3 นัดต่ำ2นัดนะฮะ คือฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่า ไม่ค่อยที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเท่าไหร่นะครับแต่ไปดูเรื่องของราคานิดนึงท่านผู้ชม คู่เปิดสนามวันนี้นะครับราคาฮันดิแคปเนี่ยนะครับเปิดมาที่ ลูกครึ่งควบ2นะครับเป็นทางด้านเยอรมันนะครับต่อลูกครึ่งควบ2นะฮะแล้วก็ราคาไหลตกมาเหลือลูกครึ่งนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยสำหรับตัวป๋าเองนะฮะที่ป๋าคุกคีกับราคามาไม่ว่าจะเป็นบอลลีกทั่วโลกหรือบอลทีมชาติทั่วโลกเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ราคาเนี่ยนะฮะมันเป็นราคาที่สูงพอสมควรนะ ไม่ว่าจะต่อลูกครึ่งหรือต่อลูกควบลูกครึ่งอ่ะบางคู่เนี่ยสูงต่ำเนี่ยนะฮะ เปิดมาแค่2ลูกครึ่งมากสุดแล้วนะฮะมากสุดแล้วแค่2ลูกครึ่งเองท่านผู้ชมนะฮะ บางคู่ก็ไม่ถึง2ลูกครึ่งก็มีนะฮะแต่คู่เนี้ยนะครับเป็นคู่เปิดสนามนะฮะจาก สถิติเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับป๋าจำได้ไม่ลืมเลยนะฮะยูโรเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านไปนะฮะเจ้าบ้านตายนะครับจบบอลสกอร์สูงคู่เปิดสนามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมแล้วก็ สังเกตจากราคาที่ราคาเนี่ยมันเปิดมาถึง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยไม่ใช่ราคาที่น้อยๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยบอลทีมชาติมันเจอกันเนี่ยเก่งกับเก่งเจอกันเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอาจจะแบบ มีการวางแผนที่รับให้เสียประตูน้อยที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเสียประตูยากที่สุดอะนะฮะเลยสูงต่ำเนี่ยมันเปิดมาค่อนข้างที่จะต่ำแต่ว่าคู่เนี้ยนะครับต่อลูกครึ่งสูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ไม่น้อยเลยน่าลุ้นน่าวัดไปที่บอลสกอร์สูงท่านผู้ชมดังเนี้ย คู่นี้ใครเห็นด้วยก็ตามกันได้ใครไม่เห็นด้วยก็ข้ามไปก่อนหรือสวนได้เลยนะฮะ สำหรับคู่เปิดสนามบอลยูโรนะครับระหว่างเยอรมนีเจอกับสกอตแลนด์นะฮะป๋าให้สูงในเรทราคา2ลูกครึ่งควบ3ท่านผู้ชมบอลสกอร์สูงวันเนี้ยป๋าก็คัดจากทุกลีกทั่วโลกที่มันพอจะเป็นไปได้ที่มันพอจะทำกำไรจากบอลสกอร์สูงได้เนี่ยป๋าก็คัดมาให้แล้วนะครับมาดูว่า จะทำกำไรในวันนี้ได้หรือเปล่าท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูสรุปทีเด็ด4ตัวท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปดูสรุปทีเด็ด4ตัวท้ายคลิปวันนี้นะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดในกลุ่ม VIP ป๋านะฮะท่านผู้ชมที่ป๋าให้ทุกวันนะครับแล้วก็ยังรวมถึงบอลบ่ายบอลเย็นนะครับที่มันมีนะครับป๋าก็ให้นะครับแล้วป๋าให้บอลบ่ายบอลเย็นเนี่ยป๋าให้ยกแผงนะครับมีกี่ตัวป๋าให้ทุกตัวแล้วก็การันตีด้วยว่าเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ในกลุ่ม VIP เนี่ยนะครับป๋าโชว์ใจนะครับแล้วก็แสดงความแฟร์ๆนะฮะต่อคนที่คิดอยากจะเข้ามาทำกำไรกับป๋าในกลุ่มคือบอลเข้าป๋าก็โชว์ว่าเข้าบอลตายป๋าก็โชว์ว่าตายนะครับไม่ใช่ว่าโชว์เฉพาะแค่เข้าบอลตายไม่โชว์ไม่ใช่นะครับ เข้าคือเข้าตายคือตายวัดไปเลยนะครับโชว์ใจไปเลยใจแลกใจไปเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่อยากรู้ว่าเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียอย่างไรเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆป๋าได้เลยนะครับแล้วก็ในกลุ่มป๋าตอนนี้นะครับป๋าเก็บสถิตินะครับบอลสเต็ปนะฮะ บอลสเต็ปป๋าเนี่ยนะครับสถิติที่เคยทำมากสุดเนี่ยคือ 11 วันติดนะฮะท่านผู้ชมบอลเข้าต่อกัน 11 วันติดนะฮะไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งมี 30 วันแล้ว 11 วันติดจะจบนะไม่ใช่นะฮะสมมติว่าเดือนหนึ่งมี 30 วันเข้า 11 วันติดปุ๊บอาจจะตาย 2 วันเข้าอีก 3 วันติดตาย 1 วันเข้าอีก 2 วันติดอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะแต่เดือนหนึ่งเนี่ยสเต็ปแตกแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็เดือนเนี้ยนะครับล่าสุดเมื่อคืนล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เก็บสถิติได้ 3 วันติดนะครับบอลสเต็ปถึงแม้เมื่อคืนเนี่ยมันจะเข้า 2 ยก 1 นะฮะในชุดที่ 3 เนี่ยมันอาจจะแตกไม่เต็ม แต่ก็ถือว่าแตกนะครับ ส่วน วันที่ 11 วันที่ 12 เนี่ยนะครับสเต็ปแตกเต็มๆนะครับนะแตกเต็มๆนะฮะ2วันติดแล้วก็เมื่อวานนะครับวันที่ 13 ก็ 3 วันติดแล้ว มาดูว่าป๋าจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่าที่ 11 วันติดนะครับ แต่ก็ขอให้ภาวนานะครับให้ทำได้แล้วกันนะฮะเพื่อเป็นผลดีต่อตัวป๋าเองนะครับในการแข่งกับสถิติ แล้วก็เป็นผลดีต่อตัวสมาชิกในกลุ่ม VIP ที่ตามป๋านะครับจะได้มีกำไรมีค่าน้ำชา มีค่ากาแฟกันไปท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยใครอยากเข้ากลุ่มป๋านะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับแอดไลน์มาทักไลน์มาได้เลยท่านผู้ชมนะมาฟังกติกาในการเข้ากลุ่มมาอ่านกติกาในการเข้ากลุ่มนะครับกติกาป๋าเนี่ยนะครับไม่เก็บเงินท่านแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่แค่มีกติกาใจแลกใจเท่านั้นเองนะฮะไม่เหนือบาปขวาแรงท่านแน่นอน ท่านเคย ผิดหวังท่านเคยมืดบอดในการทำกำไรจากฟุตบอลมาแล้ว ท่านเคยเสียเป็นหมื่นเป็นแสนมาแล้วเนี่ยนะครับแลกกับกติกาแค่เนี้ยเพื่อที่จะเข้ากลุ่มมาทำกำไรให้กับตัวท่านเองเนี่ยท่านผู้ชมมันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ลองเปิดใจดูนะฮะอย่างที่ป๋าเคยบอกไปนะครับว่าโอกาสก็เหมือนไอติมนะครับถ้าไม่รีบชิมไม่รีบคว้าไว้เนี่ยมันก็ละลายท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค มาสรุปทีเด็ด 4 ตัววันนี้กันเลยนะฮะป๋ารู้ว่า FC ป๋าเนี่ยทางหน้า YouTube เนี่ยนะครับชอบบอลสกอร์สูงกันนะฮะป๋าก็หาบอลสกอร์สูงเท่าที่มันมีเนี่ยจากทุกลีกทั่วโลกมาแล้วท่านผู้ชมเท่าที่มีในบ้านผลบอลนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ได้มา 4 ตัว 4 คู่วันนี้นะครับ คู่แรกนะครับ โกฮัง ยูไนเต็ดนะครับป๋าให้สูงแรกในเรทราคาลูกครึ่งนะครับ ตัวที่2นะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับป๋าให้สูงแรกในเรทราคา 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับตัวที่3นะครับนิวยอร์ก ซิตี้ FC นะครับป๋าให้สูงเต็มเวลานะครับในเรทราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับแล้วก็ตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายนะครับเป็นศึกบอลยูโรวันนี้นะครับเยอรมนีเจอสกอตแลนด์นะครับป๋าให้สูงไปที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับจัดไปฮะชอบก็ตามขัดก็สวนนะครับถ้ายังลังเลก็ข้ามไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการลงทุนนะฮะท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับที่ให้กำลังใจกันนะฮะป๋าก็ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับป๋ายอมรับความผิดพลาดและป๋าก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อไปให้มันดีขึ้นนะครับเป็นผลดีต่อตัวป๋าเองแล้วก็เป็นผลดีต่อท่านผู้ชมนะครับที่ตามป๋าเหมือนกันนะฮะดังนั้นเราก็สู้ไปด้วยกันนะครับนะเจ็บก็เจ็บไปด้วยกันนะครับนะทำกำไรก็ทำกำไรไปด้วยกันท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม